เกษตรกรชาวนาปลังนะคะที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากฝูงนกกระจิบนะคะที่บินมากินข้าวในนานะคะจนทำให้ชาวนาค่ะต้องหาวิธีการต่างๆนะคะเพื่อมาไล่ฝูงนกกระจิบและก็รักษาป้องกันข้าวในนาค่ะ
เกษตรกรปลูกข้าวนาปังริมฝั่งโขงมุกดาหารหลายหมู่บ้านเดือดร้อนหนักต้องตื่นตั้งแต่ตีห้ามาชักลอกกระป๋องไล่ฝูงนกกระจิบนับหมื่นตัวที่ลงมากินข้าวที่กำลังออกรวงสุกชาวบ้านชี้ไล่นกไม่ทันนาข้าวเสียหายนับไร่ในเวลาไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์ ที่จังหวัดมุกดาหารเกษตรกรชาวนาหลายหมู่บ้านตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารที่ปลูกข้าวนาปังช่วงฤดูแล้ง บริเวณแปลงนาริมฝั่งแม่น้ำโขงนับกว่าสิบรายได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักจากฝูงนกกระจิบนับหมื่นตัวที่ลงมากินข้าว คุณศักดิ์ตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ข้าวกำลังออกรวงเป็นน้ำนมใกล้สุกปัญหาที่เดือดร้อนที่สุดคือจะมีฝูงนกกระจิบตัวเล็กๆฝูงละ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ตัวหลายฝูงจะบินมาเป็นกลุ่มแล้วลงมากินเมล็ดข้าวที่กำลังออกรวงสุกจนเสียหายอย่างหนักเกษตรกรบางรายไม่มาเฝ้าแปลงนาหรือมาไล่นกทำให้นาข้าวเสียหายเป็นไร่ๆโดยไม่ถึงหนึ่งอาทิตย์เมล็ดข้าวบนรวงจะรีบแห้งหมดโดยสำหรับตนต้องตื่นตั้งแต่ตีห้ามาเฝ้าไล่นกทุกวันตั้งแต่เช้าโดยวิธีการไล่จะทำเสาไม้ไผ่หลายเสาขึงสายริบบิ้นฟาดกลางแปลงนาโยงมาที่เถียงนาปลายเสาไม้ไผ่จะนำกระป๋องเบียร์โค้กมาผูกเป็นพวงเมื่อฝูงนกมาเราก็จะชักเชือกกระป๋องจะกระทบกันเสียงดังจะทำให้นกตกใจไม่ลงมากินข้าวข้าวก็จะปลอดภัยจากฝูงนกหรือเสียหายน้อยที่สุดและในขณะนี้ตนก็ได้นำมาวิธีใหม่ๆก็คือตนจะไปซื้อประทัดจำนวนหนึ่งมาไว้ที่ไร่ของตน พอฝูงนกบินลงมากินข้าวที่แปลงนาตนก็จะใช้ประทัดจุดแล้วยิงด้วยหนังสติ๊กออกไปเพื่อให้เกิดเสียงดังซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าได้ผลพอสมควร คุณศักดิ์เกษตรกรชาวนาตำบลบางทรายอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารยังได้บอกเพิ่มว่าตนจะคอยไล่นกตั้งแต่ตอนหกโมงเช้ามันจะออกมาหากินตั้งแต่เวลาตีห้าจนกระทั่งถึงสิบโมงเช้าเมื่ออากาศร้อนแดดแข็งมันจะบินกลับไปพักที่ป่าริมโขงจนกระทั่งช่วงบ่ายมันจะบินมากินข้าวอีกตั้งแต่เวลาห้าโมงถึงหกโมงเย็นคือนกชนิดนี้มันจะบินมากินข้าวช่วงอากาศเย็นๆไม่ร้อนจัดซึ่งเราจะได้พักแค่เพียงช่วงอากาศร้อน แต่การแก้ไขปัญหาด้วยวิธีการนี้ก็สามารถช่วยบรรเทาปัญหาได้ในระดับหนึ่งเท่านั้น
สงสัยเลยริบบิ้นแดงมาไว้มันเต็มเลย